มีลูกหลาน ทางวิทยาลัยพยาบาล รุ่นที่กำลังจะจบออกไป รับ หน้าที่การงาน ในการปฏิบัติงานต่อไปวันนี้ก็ลูกหลาน นักศึกษาพยาบาลทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้เข้ามา เพื่อได้รับฟังโอวาทตั้งแต่เช้าได้มาใส่บาตร หลังจากนี้ไปเดี๋ยวเมื่ออนุโมทนาให้พรแล้ว ก็รับประทานอาหารกันซะก่อน หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้ว จึงค่อยไปรวมพร้อมกันอยู่ที่ศาลาใหญ่หน้าวัด และหลวงพ่อเสร็จภาระธุระทางนี้แล้วก็จะออกไปสนทนาธรรมด้วย ก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยที่คณะคณาจารย์เห็นความสำคัญในด้านธรรมะ ว่าลูกหลานศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่จะจบออกไป เพื่อจะใช้ชีวิตในหน้าที่การงาน การใช้ชีวิตหน้าที่การงาน ที่จะไปด้วยความปลอดภัยและไปด้วยความเจริญก้าวหน้ามั่นคงในการดำเนินชีวิตหรือในการประกอบกิจการงานนั้น หลักสำคัญก็ต้องมีศีลธรรมคู่เคียงไปด้วย เพราะการศึกษาเราเรียนของพวกเราเนี่ยนะแต่ศึกษาทางโลกจะมากมายไก่กองขนาดไหนก็ตามแต่ทำให้พวกเรามีแค่ความฉลาด แต่ความฉลาดนั้นนะถ้าไม่มีศีลธรรมคู่เคียงไปกับความฉลาดนั้นไอ้ความฉลาดนั้นอาจจะเป็นเครื่องมือของความชั่วก็ได้ เพราะฉะนั้นความฉลาดนี่ความฉลาดถ้าอยู่ในคนชั่ว มันก็สามารถที่สร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นมากมายไก่กองนะแต่ถ้าความฉลาดอยู่ในคนดีมันก็จะเป็นเครื่องมือในการสร้างความดีสร้างคุณประโยชน์ อีกมากมายไก่กองเพราะฉะนั้นการที่จะไปเป็นคนดีได้ มันก็ต้องอาศัยมีหลักศีลหลักธรรมเข้าไปสู่จิตสู่ใจของตนเอง ตั้งแต่เริ่มต้นก็คือจากการได้ยินได้ฟังได้สัมผัสได้ศึกษาเล่าเรียนในด้านศีลธรรมจากนั้นก็น้อมนำเอาสิ่งที่เราได้ยินได้เห็นได้ฟังหรือได้ศึกษาเล่าเรียนมาแล้วในด้านศีลธรรมเราก็ไปประพฤติปฏิบัติ ไปประพฤติปฏิบัติศีลธรรมที่เราประพฤติปฏิบัตินั่นแหละจะอบรมจิตใจของเราให้เป็นจิตใจที่ดี เมื่อจิตเป็นจิตใจที่ดีแล้วเขาก็ใช้ร่างกายไปเป็นเครื่องมือ ใช้ความรู้ความฉลาดที่เราได้ศึกษาเล่าเรียนมานั่นแหละไปเป็นเครื่องมือในการสร้างคุณสร้างประโยชน์เข้ามาเพราะความดีนั้นคนดีนั้นใจดีนั้นมันล้วนแต่สร้างคุณสร้างประโยชน์ขึ้นมาทั้งนั้นแหละมันไม่สร้างโทษสร้างภัยขึ้นมา แต่ถ้าหากพวกเราไม่มีศีลธรรมเข้าสู่จิตสู่ใจของเรา ด้วยใจของเราในความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสนั่นแหละไอ้ความฉลาดของพวกเราที่มีมากมายไกลกองจากการศึกษาเล่าเรียนมาทางโลกนั้นอาจจะเป็นเครื่องมือของความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิต่างๆทั้งหลายซึ่งสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่ดึงจูงตัวเราเองลงไปในทางต่ำทางทรามเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นมนุษย์ปุถุชนเราเนี่ยเราก็จะเห็นทั่วไปเลย ไม่ต้องมีโรงเรียนสอนความชั่วเลยไม่เคยมีการอบรมถึงเรื่องความชั่วด้วยแต่มนุษย์ปุถุชนเราก็มีความเชี่ยวชาญมีความชำนิชำนาญในการทำความชั่วมาตลอดเพราะฉะนั้นพวกเราเหล่านักศึกษาทั้งหลายเนี่ยนะที่จะออกไปรับภาระธุระหน้าที่การงานของเรา สืบต่อไปนั้นก็จำเป็นที่พวกเราจะต้องมาศึกษาด้านธรรมะจากการได้ยินได้ฟังจากการมาได้พบได้เห็นได้สัมผัสใกล้ชิด กับผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมจากนั้นก็จะซึมซับธรรมะเข้าสู่จิตสู่ใจของพวกเราเองเมื่อธรรมะ ได้ซึมซับเข้าสู่จิตสู่ใจของเราแล้วใจของเรานั่นแหละได้รับการอบรมจากธรรมะจากศีลธรรมแล้วเชื่อถือว่าใจของเรานั่นจะเป็นใจที่ดีอย่างแน่นอนเพราะใจที่ดีนั้นต้องมีศีลธรรมคู่เคียงไปด้วยใจนั้นจึงจะเป็นใจที่ดีได้ ถ้าเป็นใจที่ดีแล้วเขาก็ใช้ร่างกายใช้ความฉลาดไปในทางที่ดีมาตลอดนั่นแหละเพราะฉะนั้นวันนี้หลังจากทานอาหารแล้วเราก็จะได้ออกไปพบปะสนทนาธรรมะกันอยู่ที่ศาลาข้างหน้าวัดนั้น หลังจากนี้ไปก็ นักศึกษาก็ดูเรื่องแบ่งปันอาหารกันไปนักศึกษาเราลูกหลานเรามาตั้งเป็นร้อยเพราะฉะนั้นเขามาด้วยน้ำจิตน้ำใจมาด้วยความใส่ใจปลูกศรัทธาพื้นฐานมาจากการขวนขวายอยากจะแสวงหาธรรมเพราะฉะนั้นเราชาววัดเราผู้เป็นเจ้าของเราก็พาใครมีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันกันไปอาหารการบริโภคแม้นิดนิดหน่อยหน่อยมันก็แสดงออกถึงความมีน้ำจิตน้ำใจแล้วของทุกอย่างที่ได้เจือจานแบ่งปันกันไปนั่นล้วนแต่ออกมาด้วยความปิติด้วยน้ำจิตน้ำใจทั้งนั้นเนี่ยผู้ที่ได้รับจึงมีความชื่นอกชื่นใจในการได้รับจากการแบ่งปัน ของผู้อื่นเพราะฉะนั้นการแบ่งปันมีอยู่ในหมู่ชนใดแล้วหมู่ชนนั้นมีแต่ความอบอุ่นมีแต่ความร่มเย็นอย่างแน่นอนเลย วันนี้ก็พวกเราก็เดี๋ยวจะได้ อนุโมทนาได้คณะสงฆ์ก็ได้อนุโมทนาให้พรแล้วพวกเราก็จะได้ไปรับประทานอาหารกันหลังจากรับประทานอาหารแล้วเราก็จะได้ออกไปพบปะสนทนาธรรมกันสืบต่อไปเด้อ ตั้งใจรับพรแล้วก่อนนะตั้งใจรับพรอย่าอนุโมทนาให้พรกัน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชอันติระโส ยะธา ง ติโย วิวัชชันตุสัมภโร วินัสตุมันเตภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวาทนาเส ริสานิจัง ทา ปัจจายโน จายตารโร ธรรม วันทาน โยวันโน สุขัง ภารังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสาน โดยคารโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาน อาเนกาอันตรายาปิ เวนัสสันตุอาเสสโต ชายาเสติธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยาสวาน สาตวาสาจะอายุจา ชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภาบุทธานุภาเวตายสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวตายสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปะสังฆานุภาเวตายสัทธาโสติภาวันตุเต เอาจัดอาหารแบ่งปันกันไปแยกย้ายไปให้ทั่วถึงเน้อช่วยกันดูแลเน้อผู้เก่าก็ดูแลช่วยเหลือผู้ใหม่เอาแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเน้อเอาพวกลูกหลานนักศึกษาทานอาหารกันซะก่อนเน้อทานอาหารกันซะก่อน